สวัสดี Free Day ค่ะ เสียงแหบแห้งแบบเพิ่งตื่นนอน เดี๋ยวจะพาไปชม วิวตอนเช้านะคะ ที่ไหนวะเนี่ยเสม็ดนางชีบูทีคนะคะ เป็นวิวแบบทะเลภูเขาอะไรเงี้ย แล้วก็ ถ้าโชคดีทัน อาจจะได้เห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นด้วยนะคะ อาจจะสลึมสลือนิดนึงนะแป๊บนึงนะเพิ่งตื่น โอเคค่ะ ไปดูวิวกัน เสียงแหบสรุปคือวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากนะคะ เราจะไม่ได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน แดดแรงมากค่ะ เดี๋ยวเรา ไปต่อกันที่ไหนนะเจ๊ภูเก็ต ค่ะ ก็จะชันๆนิดนึงระวังนี่นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ภูเก็ตแล้วนะคะ เราอยู่ที่จุดชมวิวตำบลกะรนนะคะ จะเห็นได้ว่าด้านล่างนี่จะเป็น หาด มันเป็นอ่าวใช่ไหมเจ๊ ประมาณ1 2 3 3อ่าวอะค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าแบบที่อ่าวอะไรบ้าง คลื่นแรงมากตรงอ่าวเนี้ย คลื่นแรงมากก็ถึงว่าแบบมีเพื่อนมาแบบ เล่นเซิร์ฟอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่า จะบอกว่าภูเก็ตเหงามากตอนนี้ เหงาจริงๆค่ะเงียบมาก
ทานอาหารกลางวันนะคะ ไปค่ะป้า
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวจุดชมวิวถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะเป็นที่ไหนตามมาแล้วจ้า ให้เพื่อนๆดูวิวจากแว่นไปก่อนนะคะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวอีกแห่งหนึ่งนะคะ บางคนเขาก็เรียกจุดชมวิวกังหันลมอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเขาอยู่ตรงสถานีพลังงานทดแทนอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะเขาจะมีกังหันลม เดี๋ยวจะให้ดูวิวรอบๆนะคะ ไปดูวิวกันจ้ะ ทางด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแหลมพรหมเทพนะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบ นะคะ แล้วก็ทำไมถึงเรียกว่าจุดชมวิวกังหันลม เพราะว่า นี่ค่ะ เขาเรียกเหมือนอะไร มีกังหันลมเป็นสถานีพลังงานทดแทน พรหมเทพอะค่ะ คือสวยมาก และลมแรงมาก <laughs> คือแบบถือไปนี่คือแบบ จะปลิว โดยรอบค่ะ ลมแรงมากแม่ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนิดนึงนะคะ คือจะบอกว่าแบบ จะบอกว่าภูเก็ตเหงามากวันนี้แบบ ตอนที่เราเลาะตามแนวชายทะเลมาค่ะ ร้านรวงแบบ ปิดแบบเงียบแบบโอ้โหสงบนิ่งสุดๆภูเก็ตเหงามากจริง นั่นคือคุณมณิชาเขาลงไปสำรวจด้านล่างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตามลงไปถ่ายรูปค่ะ นี่ก็คือจะแบบลงเนินมาอีก นิดนึงนะคะ ใกล้ๆกัน คือแบบลมแรงมากจริงหัวเหนียวไปหมดแล้วเนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นพงหญ้าค่ะ และด้านบนก็จะเป็นกังหันลม นั่นเอง โอเคค่ะ แล้วก็พักทานอาหารเที่ยงสักครู่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาด อะไรนะเจ๊
หาดราไวย์ค่ะ
ราวัยค่ะ หาดราวัยก็จะคึกคักขึ้นมานิดนึงเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่ว่าเราล่องจากในเมืองมาหาดป่าตอง พวกกะตะกะรนอะไรพวกนี้ค่ะ เงียบมาก เงียบ แบบนึกว่าภูเก็ตเมืองร้างจริงๆ แต่ว่าตอนนี้เรามาที่แถวแถวหาดราวัยนะคะ ก็จะ รถก็จะเยอะขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนก็จะมาแบบมาทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ยินเสียงแบบ เหล็กด้านหลังเลย ก็จะแบบคึกคักขึ้นมานิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูวิวรอบหาดราวัยก็จะมีเรือจอดเยอะหน่อยนะคะ จะเป็นแบบพวก เรือที่เขาออกหาปลา จอดกันเป็นแบบเป็นแถวๆ เดี๋ยวให้ดูวิวค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรออาหารมาก็เดี๋ยวจะให้ชมอาหารว่าวันนี้เราทานอะไรกันบ้างค่ะ และเมนูแรกที่มาเสิร์ฟก็คืออะไรอ่ะ
ปลาอะไรนะ
ปลาอะไรปะ
ปลาทรายทอดกระเทียมปลาทอดขมิ้นปลาทรายทอดขมิ้น
ปลาทรายทอดกระเทียม อ๋อ ปลาทรายทอดขมิ้น อันนี้ request ได้นะคะ ว่าจะให้ทอดแบบกรอบหรือแบบนิ่ม อันนี้ request เป็นแบบนิ่มมาเพราะว่า หญิงติ๋มเขาจะเคี้ยวไม่ไหวเอา <laughs> ส่วนนี้ก็จะเป็นหอยตลับต้มตะไคร้ของเจ๊ยุ้ยนะคะ เป็นอาหารโปรดของคุณผู้หญิงเขานะคะ มาทีไรหรือไปร้านไหนมีต้องสั่งนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นหมูผัด
เคย
เคย
อือหือ
หมูผัดเคยค่ะ สีสันแบบน่าทานมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารออาหาร ชุดสุดท้ายจะเป็นที่อาอิงสั่งเนาะ โอเค
หอยเชลล์
จ้ะ คือตอนนี้นะคะ สองสาวเราทานแบบอร่อยอร่อยมาก เป็นยังไงบ้างคะ รสชาติจานไหน เป็นยังไงบ้าง
ใช้ได้ทุกอย่าง
ใช้ได้ทุกจานนะคะ หญิงติ๋มแจ้งว่าใช้ได้ทุกจาน ส่วนเจ๊ยุ้ยนั้นก็ปากยังไม่ว่างเลยค่ะ
มีซีค่ะ
<laughs> และนี่ก็คือ หอยเชลล์ทอดกระเทียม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  <laughs> ตอนนี้ก็คืออร่อยอร่อยกันมากเลยนะคะ อร่อยหมดทุกอย่าง หมูอะไรนะ หมูเคย
หมูเคย
หมูผัดเคยอะไรเนี่ย ก็กลมกล่อมนะคะ อันนี้ก็อร่อย อันนั้นก็ อร่อย <laughs> ส่วนอันนี้ยังไม่ได้กินค่ะ แต่ก็คิดว่าอร่อยทุกอย่าง ยังไงขอตัวทานข้าวก่อนนะจ๊ะ มาพร้อมสายฝนเลยค่ะ ฮะ เดี๋ยวมีรถไปรับ เดี๋ยวมีรถไปรับ มาพร้อมสายฝนเลยนะคะ หญิงติ๋ม เขามี welcome drink ด้วยค่ะ น้ำอะไรอ่ะ อัญชันมะนาวไหม สีม่วง เดี๋ยวรอเจสักครู่นะคะ มันคือน้ำอะไรคะตกลง
น่าจะเป็นของ
อัญชันเฉยๆใช่ไหม
อืม
เพราะว่า
มันมีแต่
เห็นมันสีม่วงไงก็เลยแบบอัญชันมะนาวหรือเปล่า
เออแต่มันเปรี้ยวอ่ะอันชันไม่เปรี้ยวนี่
ก็อัญชันมะนาวไงถ้าเปรี้ยวอ่ะ
แล้วของเราคืออะไร
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เรเนซองส์นะคะ ดูความเข้ากันนะ ระหว่าง Welcome Drink กับเสื้อ แบบสีม่วงเหมือนกันเลยค่ะ Welcome Drink คืออัญชันมะนาวนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือ ฝนตก เสื้อมากับฝนมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอเช็คอินแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันค่ะ โอ้ยแอร์เย็นจังเลยจ้ะ ว้าว จะเป็น ที่นอนของเราคืนนี้นะคะ ก็จะมี ระเบียงด้านนอกมุมนอกเข้ามานะคะ ด้านในนู้นคือห้องน้ำนะคะ เป็นกระจกใส คือถ้าเปิดม่านก็แบบมองเห็นธรรมชาตินะคะ ก็เมื่อกี้เปิดประตูเข้ามานะคะ ก็ทีวีเปิด แอร์เย็น
ผ่านค่ะ
ผ่านค่ะ
ดีตรงแอร์เย็นฉ่ำเนี่ย
<laughs> นี่ค่ะ ประทับใจตรงแอร์เย็นเนี่ยค่ะ นะคะ